สวัสดีครับ จากร้านชุมแพโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้นะครับเรามาติดตั้งนะครับผมเป็นชุดปั๊มขนาด 2 แรงนะครับใช้แผงโซล่าเซลล์จำนวน 4 แผ่นนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะทำการทดลองนะครับว่าน้ำนะครับผมไหลเต็มท่อ 2 นิ้วแน่นอน 100% นะครับ ทดลองให้ลูกค้าเลยการันตีน้ำไหลเต็มท่อให้นะครับผม
2 นิ้วนะครับเต็มท่อ2 นิ้วเลย
สังเกตนะครับน้ำตัวนี้ไหลเต็มท่อ 2 นิ้วดีมากๆเลยนะครับน้ำใสมากที่นี่นะครับ
ใส่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ ถอดให้นิดนึง
เราจะทำการถอดนะครับให้ดูตรงปากนะครับปากบ่อกันนะครับว่าแรงดันที่พุ่งออกมาโหยพุ่งดีมากนะครับ ติดตั้งกับทางร้านเรานะครับการันตีน้ำออกเต็มท่อนะครับรับประกันปั๊ม 2 ปีนะครับรับประกันแผงโซลาร์เซลล์ 25 ปีแล้วก็มีฟรีนะครับ service ตลอดอายุการใช้งาน นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับตรงที่เขาจัดตั้งแผงกันนะครับสังเกตตรงนี้จะเป็นพื้นที่ไร่อ้อยสูง นะครับผมอ้อยจะสูงมากนะครับเพราะงั้นนี่ทางร้านก็เลยนะครับ มีวิธีก็คือเป็นโครงเหล็ก2ขานะครับผม โครงเหล็ก2ขานะครับความสูงก็ประมาณ2เมตร50เซน นะครับ2เมตร50เซนประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นกล่องควบคุมนะครับ มี surge กันฟ้ามีเบรกเกอร์นะครับเราเดินสายลงท่อเหลืองให้อย่างดีนะครับ เราไปดูระยะไกลกันนะครับผมนี่ครับมุมไกลๆของแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่ตั้ง นะครับกลางป่าอ้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับผม ราคาติดตั้งนะครับผมอยู่ที่ราคา 38,000 บาทเท่านั้นนะครับผมลูกค้ามีบ่อบาดาลอย่างเดียวนะครับที่เหลือทางร้านมีอุปกรณ์ให้ครบนะครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับชุมแพโซลาร์เซลล์สวัสดีครับ